ครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องพ่อเพลิน Channel นะครับวันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาบำรุงมะนาวครับ มะนาวที่ไม่ติดดอกออกผล หรือว่ามีแต่ใบนะครับทำยังไงครับคุณผู้ชมครับจะทำให้มะนาวของเรา ติดดอกออกผลลูกดก เก็บกินได้ตลอดนะครับนี่นะครับเดี๋ยวนี้พ่อเพลินจะใช้นี่นะครับยาพาราครับ ยาพาราเซตามอลหรือว่ายาพาราทั่วไปนะครับสามารถนำมา บำรุงให้มะนาวของเรา ออกดอกออกผลลูกดก เต็มต้นแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพลินขอคนละหนึ่ง Subscribe สั่นกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับไปนะครับไปดูวิธีการทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นด้วยนี่ครับยาพารา กันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่พ่อเพลินจะนำมา บำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผล ลูกดกลูกใหญ่เต็มต้นนะครับ อย่างแรกเราจะใช้นี่นะครับเพของเราก็คือยาพาราเซตามอลนะครับ แล้วตามด้วยน้ำปลาร้าครับ แล้วก็นี่นะครับเครื่องดื่มชูกำลัง อีกอย่างหนึ่งก็ขาดไม่ได้นี่นะครับ ผงชูรสหรือว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับ เร่งดอกเร่งผลเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตของมะนาวนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกลูกใหญ่เต็มต้นเลยนะครับก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ ยาพาราเราจะใส่ยาพาราลงไปในน้ำนะครับก่อนอื่น สามเม็ดครับวันนี้เราจะใช้แค่สามเม็ดนะครับ จะนำไปทุบก่อนก็ได้หรือว่า ละลายแบบในน้ำเลยก็ได้นะครับอันนี้พอเผื่อเลยละลายในน้ำเลยครับ เสร็จแล้วให้เราใส่นี่นะครับ น้ำปลาร้า ในน้ำปลาร้าก็จะมีน้ำตาลทราย สี่เปอร์เซ็นต์ น้ำปลาร้า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เราใส่ไปครับหนึ่งช้อน แบบนี้ครับ เสร็จแล้วตามด้วยดื่มชูกำลังครับในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตทั้งหมดนี่ครับมันจะบอกหมดนะครับ แล้วก็น้ำตาลโซเดียม ช่วยบำรุงมะนาวของเราเราจะใส่ลงไปนะครับ สองฝาครับ เสร็จแล้วตามด้วยโมโนโซเดียมกลูตาเมต เร่งรากเร่งผลเร่งการเจริญเติบโตของมะนาวนะครับ เราใส่ลงไปนะครับ หนึ่งช้อนชาครับ อันนี้กาวก็ได้นะครับผมเพิ่นกาวนะครับหนึ่งช้อนชาครับ เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเรา ให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น และอีกอย่างก็คือกำจัดแมลงได้ด้วยนะครับว่า โรคแคงเกอร์โรคมะนาวหยิกงอ ก็สามารถทำได้เลยนะครับสูตรนี้ครับ เสร็จแล้วให้เราเตรียมน้ำเปล่านะครับครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร เสร็จแล้วให้เราใส่ ปุ๋ยน้ำของเรา ลงไปในน้ำแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีนะครับคุณผู้ชมครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเรากันเลยนะครับเสร็จแล้วให้เรานำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านมะนาวของเราได้เลยนะครับ เมื่อเราได้ปุ๋ยน้ำของเรามาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับให้เราฉีดพ่นนะครับตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวแบบนี้ฉีดพ่นอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งฉีดพ่นช่วงเช้าๆแดดอ่อนๆ จะทำให้ ต้นมะนาวของเราติดดอกออกผลง่ายๆเลยครับ นี่แหละครับเป็นวิธีง่ายๆนะครับในการบำรุงต้นมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกลูกใหญ่เต็มต้นในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
แล้วก็มันเดินไปไม่